อาจจะได้สัก20เสียง นะฮะ20เสียงก็รัฐมนตรีสัก2คนมั้ง ประธานสภาสัก1คน คำถามที่มีอยู่ต่อไปว่าแล้วภูมิใจไทยเพื่อไทยจะไว้ใจอภิสิทธิ์ไหม ให้เป็นประธานสภา อภิสิทธิ์คำถามที่ถามสำคัญที่สุดก็คือแล้วอภิสิทธิ์ จะ กล้าพอไหมที่ไปนั่งเป็นประธานสภาโดยเข้าไปร่วมรัฐบาล ตัวเองจะหน้าด้านพอไหม นะฮะ อาจารย์ปานเทพเมื่อเช้านี้กินข้าวเช้ากัน ก็พูดอย่างไม่มีเยื่อใยเลย สำหรับคำว่าหน้าด้านสำหรับพรรคประชาธิปัตย์ไม่มีหรอกครับ แม้แล้วท่านผู้ชมครับ ผมนี่อยากให้คุณอภิสิทธิ์เข้าไปนั่งเป็นประธานสภาเพราะว่าผมก็จะได้มีหลักฐานอีก ชิ้นหนึ่งชี้ให้เห็นว่า ไอ้ภาพนักการเมืองไทยที่แม่งสะอาด เท่หล่อ แม่งไม่มีวรนุชอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว มันก็คือคนที่เรือหายตายโหง อยู่ในแวดวงการเมืองไทยเอาล่ะนี่คือหลักการที่ผมจะบอกให้ฟังมานะ พรรคประชาชนเนี่ย ถ้าพรรคประชาชนไม่ได้ตั้งรัฐบาลคนนี้และไม่ได้เป็นแกนนำรัฐบาลถ้ามาที่หนึ่ง ซึ่งผมคิดว่าไม่ได้ ทันทีที่พรรคประชาชนสมมติมาได้ที่หนึ่ง จะต้องมีการประชุมลับทันทีเลยระหว่างภูมิใจไทยเพื่อไทยและกล้าธรรม อาจจะมีประชาธิปัตย์ด้วย เพื่อรวมตัวตั้งรัฐบาล ผมจะถามพรรคประชาชนจะตั้งรัฐบาลได้ยังไง คือคุณเลิกเพ้อฝันไว้แล้วคุณจะได้เกิน250เสียงเลิกเพ้อฝันไป ทีนี้นะคุณไม่ได้เป็นรัฐบาล ในทางลับวันนี้เนี่ยทั้งธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจชัยธวัฒน์คนโน้นคนนี้รวมทั้งเทง ก็คุยกับหัวหน้าพรรคอื่นว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้ ผมไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องม.112 แล้วนะ ปลอบประโลมว่าเอาผมไปร่วมเถอะผมจะไม่แก้ไขม.112 ประเด็นไม่ใช่คุณไม่จะไม่แก้ไขม.112 ประเด็นคือคุณยืนบนพื้นฐานม.112 ที่มี digital footprint หลักฐานทางดิจิทัลมาพิสูจน์ให้ชัดว่าคุณด่าม.112 ว่าไงคุณด่าสถาบันว่ายังไง แล้วจู่ๆคุณตื่นขึ้นมา จากคนที่คุณเคยทำอะไรผิดพลาดมาตลอดแล้วคุณไม่แคร์แล้วคุณบอกผมเป็นคนดีแล้ว คำถามผมจะถามคุณธนาธร คุณชัยธวัฒน์คุณต๋อมคุณเทง ว่าจะมีคนเชื่อคุณหรือเปล่า ไม่เชื่อหรอก ทหารจะเชื่อไหมไม่เชื่อ ฝ่ายอนุรักษ์นิยมจะเชื่อไหมไม่เชื่อ เพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยฟันธงต่ออีกรอบหนึ่งว่า ถึงแม้พรรคประชาชนจะมาอันดับหนึ่งพรรคประชาชนก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้ ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้น คนที่เป็นแฟนพรรคประชาชน ด้อมส้ม ผมขี้เกียจพูดนะฮะว่าพวกด้อมส้มนั้นโง่บอกเขาบาปัญญายังไง เบื่อ ไม่มีประโยชน์ เพราะพวกเจนซีจะเป็นคนที่ผมไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวและเข้าใกล้เลยแม้แต่นิดเดียวเสียเวลา พลังทางสมองผมนะฮะ ผมเชื่อว่าคนพวกนี้จะเริ่มท้อ เลือกตั้งมา3 ครั้งไม่เคยได้ เป็นรัฐบาลหรือร่วมรัฐบาล ไม่เคยเลย ก็ออกไปกินตำแหน่งในกรรมาธิการบ้างโน่นนี่อะไรไปอาละวาดเรื่องโน้นเรื่องนี้ แต่จริงๆแล้ว เกมการเมืองของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจที่อาจารย์ปานเทพพูดแต่ผมเห็นด้วย เขาอยากร่วมรัฐบาลมาก อะไรก็ได้มาให้เขา เขาไม่เรียกร้องเขาจะเรียกร้องกระทรวงศึกษา ถ้าเขาได้นั่งกระทรวงศึกษาเราก็เรือหายตายโหงเช่นกัน นะเราก็จะมีระบบห้ามนักเรียนไทยร้องเพลงชาติ เขาขนาดไอ้เท้งหัวหน้าพรรค คือเพลงชาติขึ้นมันยังไม่ร้องแล้วมันยังมือขวักไขว้หลังอย่างนี้แล้วเราจะไว้ใจมันนั่งกระทรวงศึกษาได้ไง ถ้ามันนั่งกระทรวงศึกษาไม่ได้มันก็นั่งกระทรวงวัฒนธรรม มันอาจจะบอกว่าจากนี้ไปไม่ให้ยกมือไหว้ ไม่จำเป็นไหว้ ไม่จำเป็นต้องเรียกพ่อเรียกแม่เรียกคุณ คือผมจะ เรียนคุณธนาธรชัยธวัฒน์นะฮะคุณรังสิมันต์โรม พวกคุณเนี่ยนะคุณทำอะไรลงไปเนี่ยคุณไม่เคยจำเลยใช่ไหม แล้วคุณนึกว่าคนไทยเขาลืมง่ายเหรอเขาไม่ลืมหรอก และช่วงหลังๆเนี่ยพวกคุณเนี่ยตอหลดตอแหลเก่งมากๆที่ผมสงสารผมไม่ได้สงสารคุณหรอก ผมสงสารไอ้ด้อมส้มพวกคุณ ที่โง่เขลาเบาปัญญา นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย หลักการที่คุณบอกว่าคนรุ่นเก่าไว้ใจไม่ได้ต้องเอาคนรุ่นใหม่มาทำคือคนรุ่นคุณเนี่ยมันเป็นคนที่สูญหายไปในจากประวัติศาสตร์ไทยเลยนะผมเรียกว่า Gen Z เนี่ย lost generation มาแล้วนะ คุณเอาอะไรมาทำงาน เฮ้ยผมพูดตรงๆนะพวกคุณทำงานไม่เป็นหรอก นะฮะเอาละเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเกมการเมืองจะเป็นในรูปนี้ ไม่เชื่อผมผมไม่ว่าอะไร ผมไม่ว่าอะไรจริงๆนะฮะ แต่ว่าผมได้พูดสูตรการเมืองอันนี้มาตั้งแต่ต้น ก่อนยุบสภาซะด้วยซ้ำว่าในที่สุดแล้ว พรรคการเมืองที่ตั้งรัฐบาลก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้ามันเป็นออกมาในรูปนี้ ที่ผมตอบคำถามท่านผู้ชมมาว่า ผมไม่เชื่อการเมืองในระบบนี้ ผมถูกไหม ผมก็ถูกใช่ไหม เพราะแม่งก็วนไปเรื่อย วนกลับไปกลับมาและจริงๆผมก็อยากจะให้พรรคภูมิใจไทยมันเป็นหัวหน้ารัฐบาลเพราะอะไรไหม มันจะได้เรือหายตายโหงไปเลยทีเดียว เพราะพรรคภูมิใจไทยมันไม่เคยทำเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ มันทำเพื่อตัวมันเองเพื่อเขากระโดง เพื่อการหัวสวปกป้องตัวเอง แล้วพรรคภูมิใจไทยมันต้องใช้หนี้บุญคุณคนเยอะเลยนะ ไอ้พวกบ้านใหญ่ต่างๆที่ยกพลพรรคมาอยู่ด้วยเนี่ย แล้วคุณคอยดู การตั้งรัฐบาลครั้งนี้ถ้าพรรคภูมิใจไทยเป็นผู้จัดตั้งเนี่ยนะ ในพรรคภูมิใจไทยแม่งจะทะเลาะกันเรือหายตายโหงเลย เพราะบ้านใหญ่ก็อยากมีตำแหน่ง ทุกคนก็อยากมีตำแหน่ง ทุกคนอยากมีตำแหน่งหมด นะ ที่ผมสำคัญก็คือว่าถ้ารวมกันแล้วเนี่ย ถ้าทักษิณชินวัตรออกจากคุกมาแล้วไม่มาแทรกแซงในพรรคเพื่อไทยอีกต่อไป อยู่อย่างสงบเสงี่ยมเจียมตัวแบบคนแก่คนหนึ่ง แล้วให้ดร.เชนบริหารพรรคเพื่อไทยไป แล้วที่สำคัญตัวแม่คือเยาวภาอย่ามา เผือกกับลูกชายให้ลูกชายได้ทำงานไป ผมคิดว่าดร.เชนจะแสดงฝีไม้ลายมือในการทำงาน ด้วยภูมิปัญญาของเขาโดยที่ไม่มีการแทรกแซงจากแม่จากลุง แต่ถ้ามีการแทรกแซงจากแม่จากลุง ดร.เชนก็ต้องเรือหายตายโหงเช่นกัน นะฮะ ถ้าเขาไม่มีการแทรกแซง พรรคเพื่อไทยก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเขาเริ่มมีผู้นำที่ทำงานเป็น ผู้นำที่ไม่เพ้อเจ้อไม่บ้าบอคอแตกกับ Entertainment Complex นะฮะแต่ที่ผมติดใจอยู่เรื่องหนึ่งท่านผู้ชม ประเทศไทยเนี่ย การเมืองเมืองไทยทุกวันนี้ มันกลายเป็น เรากำลังดัดเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมประเทศไทยกลายเป็นขอทานไปหมดแล้ว ผมไปดูมีแต่รถแลกแจกแถมหมดเลยคนนั้นจะให้เท่านี้คนนี้ให้เท่านี้ เฮ้ย เมืองไทยมีคุณสมบัติเพียงแค่แบมือขอ คนละครึ่งแบมือขอ 70-30 แบมือขอแม้ท่านประชาธิปัตย์ก็เกิดมาก็ได้ 65,000 บาทแล้ว มันบ้าหรือเปล่า ไม่เคยมีพรรคไหนสร้างความสามัคคีในชาติ ระดมความรักชาติขึ้นมา ร่วมมือร่วมใจกัน ทำงานเพื่อสร้างผลผลิตให้ชาติ เดินหน้าต่อไป เพื่อประเทศชาตินั้นนำกลุ่มประเทศอาเซียนไม่มีใครพูดถึง ทุกคนแม่งพูดถึงรถไฟ20 บาท 1,500 บาทค่าแรงขั้นต่ำเท่าโน้นเท่านี้เอาไปเลย50 50คนละครึ่งเอาไปเลยรัฐบาลให้70 บาทประชาชนออก30 บาทใน100 บาท คนไทยมีปัญญาแค่นี้เหรอ อาจจะใช่เพราะว่าเรา สั่งสอนสั่งสมให้คนไทยมีพฤติกรรมแค่นี้ เราไม่สั่งสอนสั่งสมให้คนไทยรู้จักทำมาหากิน เราไม่บอกว่าผมจะช่วยคุณรัฐบาลจะช่วยคนไทยที่ต้องการจะทำมาหากิน มีที่ทำมาหากินและมีโอกาสทำมาหากินและมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองมาเพื่อเอามาดูแลครอบครัวตัวเองเอามาเสียภาษีให้ชาติบ้านเมือง ไม่มี ผมยังไม่เห็นเลย ผมไม่เห็นให้ตาย เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือ คำแนะนำ วันนี้อาจจะไม่มีเรื่องอะไรที่พิเศษนะแต่ผมคิดว่า นี่คือคำพูดที่เป็นสัจธรรมของผมที่จะแนะนำให้ชั่วโมงยัง
ชั่วโมงครับ ชั่วโมง1 นาที
ท่านผู้ชมครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อน แต่วันศุกร์ที่จะถึงนี้20วันที่
หก
6อย่าพลาดนะครับ รับรองทีเด็ดมากๆเลยสวัสดีครับ